เรื่องของการแข่งขันปล่อยให้เป็นความรับผิดชอบของครูไม่ต้องไปสนใจใคร พวกเธอ ทำดีหน้าที่ของเธอดีที่สุดแล้วครูจัดการเองคนเดียวมันแพ้มันชนะมันอยู่ที่ครูไม่ได้อยู่ที่พวกเราขอให้เล่นอย่างนี้เล่นกันให้สนุกได้ไหมไม่ต้องไปสนใจ ไม่มี ใครต่อว่าใครหรอกต่อให้คน 6,000 ล้านคน ว่าเธอไม่เท่ากับครูว่าเธอคนเดียว ครูบอกไว้เลยเธอจะแคร์ครูหรือเธอจะแคร์คน 6,000 ล้านคนคิดเอา นะ เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง สติคือเพื่อนที่ดีที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือลมหายใจ คนที่สำคัญที่สุด ของชีวิตเราคือคนที่อยู่ตรงหน้าเราณปัจจุบัน
เรียกได้ว่าฟังแล้วฮึกเหิมของจริงครับสำหรับความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับกับการปักหลักอยู่ที่ปักกิ่งประเทศจีนครับเพื่อเตรียมตัวลงแข่งขัน VNL 2025 สัปดาห์แรกครับคุณผู้ชมต้นคลิปที่ผ่านมาครับคือการปลุกใจของโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรครับเพื่อ บิวนะครับให้นักกีฬานะครับได้รู้สึกว่าพวกเธอเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกโค้ชอ๊อดพูดเนี่ยผมนึกถึงวลี ข้าพเจ้ารับผิดแต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับถือว่าเป็นการแสดงถึงภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับของตัวโค้ชไทยที่อยากจะออกมาปกป้องน้องๆนะครับในช่วงเวลาที่การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วก็ เกิดประเด็นเสียงแตกดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับต้องเล่าแบบนี้ก่อนครับคุณผู้ชมทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับล่าสุดยังคงลงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับ โหแล้วที่ปักกิ่งเนี่ยพอเห็น ที่ยิงลูกบอลนี่ระดับสโมสรนะครับแต่ว่าอุปกรณ์การซ้อมของเขานี่คือว่าเป๊ะมากๆเลยทีเดียวก็ช่วยสาวไทยได้เยอะครับคือในประเทศไทยก็มีเครื่องยิงลูกวอลเลย์บอลแบบนี้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนี่คือสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับของระดับสโมสรปักกิ่งเลยนะครับต้องบอกว่ามืออาชีพจริงนะครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลหญิงของประเทศจีนนะครับแล้วก็ถ้าดูการฝึกซ้อมเนี่ยสนามซ้อมที่ปักกิ่งนี่ถือว่า ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับคือถ้ามาเปรียบเทียบในประเทศไทยเนี่ยหาตัวจับได้ยากเลยทีเดียวแน่นอนนะครับการซ้อมในครั้งนี้มีรายงานครับว่าตัวของโค้ชอ๊อตและก็ทีมงานสตาฟโค้ช จัดเต็มทั้งระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับเสิร์ฟหรือแม้กระทั่งเรื่องของการตบนะครับที่มีการทบทวนคอนเซปต์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันก็อยู่ที่ เรื่องของการที่ทีมสาวไทยของเราครับเรียกได้ว่าปรับตัวเข้ากับการแข่งขันได้แบบเต็มอัตราแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทั้งเรื่องของอากาศนะครับรายงานบอกว่าที่จีนเนี่ยอากาศค่อนข้างแห้งพอสมควรแต่ว่าสาวไทยของเราก็สามารถอยู่ได้นะครับปรับตัวได้ไปฟังวาทะของโค้ชอ๊อดกันก่อน
ในการฝึกซ้อมเนี่ย แต่ละ section ที่ครูได้จัดให้เนี่ยก็ได้ดูว่าพวกเราเนี่ยมีชัดว่าแบบฝึกที่ออกแบบให้มาเช่น key player นะมันไม่ได้ดูแค่ key player ถูกไหมมันดูเรื่องระบบการบล็อกมันดูเรื่องระบบของการ defense และการรุกกลับแต่การรุกกลับถ้ามันไม่เหลือใครแล้ว key player ก็จะต้องรับผิดชอบ อันนี้สำคัญ พอเราจบสกอร์ได้เห็นไหมครับว่า team spirit มันจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วสุดท้ายเนี่ย ครูทำให้กีฬาเป็นของพวกเรา แล้วทำยังไงอะไรที่มันยังไม่ดีพวกเราก็โตแล้วเราก็ช่วยกันคิดพี่มาสอนน้องน้องมาถามพี่แล้วก็หาทางออกด้วยกันช่วยกันแก้ไขเรื่องของการแข่งขันปล่อยให้เป็นความรับผิดชอบของครูไม่ต้องไปสนใจใคร พวกเธอ ทำดีหน้าที่ของเธอดีที่สุดแล้วครูจัดการเองคนเดียวมันแพ้มันชนะมันอยู่ที่ครูไม่ได้อยู่ที่พวกเราขอให้เล่นอย่างนี้เล่นกันให้สนุกเล่นอะไรไม่ต้องไปสนใจ ไม่มี ใครต่อว่าใครหรอกต่อให้คน 6,000 ล้านคน ว่าเธอไม่เท่ากับครูว่าเธอคนเดียว ครูบอกไว้เลยเธอจะแคร์ครูหรือเธอจะแคร์คน 6,000 ล้านคนคิดเอา นะ เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง สติคือเพื่อนที่ดีที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือลมหายใจ คนที่สำคัญที่สุด ของชีวิตเราคือคนที่อยู่ตรงหน้าเราณปัจจุบัน
นอกจากนี้ครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับยังได้เปิดตัวนะครับนะผมก็เพิ่งเห็นเฝิงคุนนะครับ ออกมาทักทายนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราประเด็นหลักๆที่เฝิงคุนเปิดใจนะครับก็เธอมีความสุขที่ ได้มาร่วม กับทีมสาวไทย ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดตัวที่ประเทศจีนด้วยนะครับ สิ่งที่เฝิงคุนพูดแล้วผมรู้สึกชอบมากๆก็คือ เธอบอกว่าเธอโชคดีนะครับที่ได้อยู่นะครับร่วมกับทีมสาวไทยผมว่ามันเป็นงานที่ น่าประทับใจนะคือได้ทำงานให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆโค้ชอ๊อดด้วยนะครับลูกชายก็อยู่ใกล้ๆผมว่าโอ้โหงานแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นมากครับและแน่นอนนะครับผมยังมีบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย2คนนะครับก็คือกัปตันเพียวอัจฉราพรคงยศและก็โมเมธนัชชาสุขสดครับไปฟังมุมมองของเธอหลังจากที่เดินทางมาใช้ชีวิตที่ประเทศจีนกันนะครับ
ว่ามันเป็นอะไรที่ดีค่ะเพราะว่าเราจะได้มาปรับสภาพอากาศอันดับแรกเลยคือปรับสภาพอากาศค่ะเพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างแห้งแล้วเรามาก่อนมีเวลาฝึกซ้อม3วันเราจะได้ปรับสภาพอากาศปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับบรรยากาศของที่นี่ค่ะแล้วก็ ที่ที่เรามาซ้อมเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแคมป์ของสโมสรปักกิ่งใช่ไหมคะหนูว่ามองว่าแบบเป็นสถานที่ที่ดีแล้วยิ่งยิ่งใหญ่เลยแหละแล้วแบบ เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เรามีโอกาสได้มาซ้อมที่นี่ค่ะ วันนี้ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวในการซ้อมค่อนข้างดีเลยค่ะถึงแม้ว่าตอนเช้า อย่างเมื่อคืนเราอาจจะมาถึงค่ำหน่อยกว่าจะได้เข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบขรุขระบ้างแต่พอตอนเช้ามาอาจารย์ออสให้เราปรับตัวด้วยการเล่นเกมแล้วพอตกเย็นมา ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวได้ดีแล้วก็เข้าแบบฝึกได้แบบเต็มร้อยเต็มรูปแบบ 100% ค่ะหนูรู้สึกว่าทุกคนแบบพร้อมมากกับการเตรียมตัวกับการแข่งขันค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความเขาเรียกให้ความสนใจในการดูวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้ค่ะถึงแม้จะไม่มีการถ่ายทอดในฟรีทีวีก็ตามแต่ทุกคนก็ยังพยายามหาช่องทางในการรับชมก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะยังไงก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะวันที่4นี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
หนูรู้สึกว่าวันนี้ทีมลงซ้อมครั้งแรกค่ะก็รู้สึกว่าทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอากาศก็ค่อนข้างคล้ายประเทศไทยตอนนี้ก็ไม่ได้หนาวมากไม่ได้ร้อนมากแล้วก็มีฝนคล้ายๆที่ไทยก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างใกล้เคียงกันก็น่าจะปรับตัวได้เร็วค่ะ หนูคิดว่าสภาพร่างกายแล้วก็ความพร้อมของพวกเราแบบว่าหลังจากเดินทางมาเนาะปกติก็อาจจะมีแบบล้าบ้างตัวหนักบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทุกคนทำได้ดีได้เต็มที่เลยค่ะมีกระโดดลอยหรือว่าแบบ reaction อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเร็วหนูรู้สึกว่าทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีในวันแรกค่ะ ค่ะหนูเชื่อว่าทุกคนหาช่องทางในการติดตามชมพวกเราได้อยู่แล้วค่ะก็ขอโทษด้วยที่ปีนี้แบบว่าไม่ได้แบบว่าหาดูกันยากนิดนึงแต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็พวกเราเองก็จะเล่นให้สนุกแล้วก็เล่นให้เต็มที่ในแบบของพวกเราก็ยังไงก็ อย่าลืมติดตามชมแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับก็ได้เดินทางไปร่วมรับประทานอาหารนะครับที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่งเนี่ยได้มีการเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดสู้ศึก VNL 2025 นะครับซึ่งโอ้โห ได้รับความสนใจจากสาวไทยมากๆเลยเพราะว่าแน่นอนของ ขึ้นชื่อที่ปักกิ่งก็ต้องเป็นเป็ดปักกิ่งนั่นเองนะครับเนี่ยฮะก็ ไปดูขั้นตอน แล้วก็วิธีการทำเป็ดปักกิ่งสไตล์แบบต้นตำรับอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวครับ โดยสาวไทยของเราเนี่ยนะครับชัดเจนมากคือเริ่มที่จะปรับตัวคือต้องบอกว่าที่จีนนะครับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของสภาพอากาศโดยเฉพาะที่ปักกิ่งเนี่ย ก็ไม่ได้จะแตกต่างจากที่ประเทศไทยสักเท่าไหร่นะครับยิ่งได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับจากทาง เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ขวัญกำลังใจของทีมสาวไทยเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งขณะเดียวกันครับนายเอกพัฒน์เปรมโยธินนะครับ อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานทูตเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งก็ ให้การต้อนรับนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับนักกีฬานะครับแล้วก็บอกให้นักกีฬาสบายใจได้เลยครับเพราะว่า สถานทูตไทยเองก็จะพยายามดูแลนะครับทีมสาวไทยให้ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ สำหรับทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับจะลงสนามลงแข่งขัน VNL 2025 นัดแรกสัปดาห์แรกที่ประเทศจีนนะครับด้วยการประเดิมเกมแรกครับพบกับทางโปแลนด์ในวันที่ 4 มิถุนายนนะครับก่อนที่ในเกมนัดถัดมาครับทีมสาวไทยของเราครับจะลงสนามนัดที่2นะครับพบกับทางเบลเยียมในวันที่ 5 มิถุนายนและวันที่ 6 มิถุนายนครับลงสนามเจอกับตุรกีจากนั้นเนี่ยพักเต็มๆครับ1วันก่อนที่จะลงสนามเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็มาร่วมเกาะติดและก็ติดตามให้กำลังใจทีมสาวไทยของเราในครั้งนี้ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลไทยที่โอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้ตามติดกันแบบทุกวินาทีเลยทีเดียวครับและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ